เจอเครื่องนี้กันเข้าไปถึงกับเลิกใช้ไม้กวาดกันไปเลยค่ะทุกคน ใครที่ไม่ชอบความรุงรังของสายแล้วก็ความหนักของเครื่องดูดฝุ่นแบงค์ม่วงหนึ่งใบมาจัดตัวนี้กันเลยค่ะทุกคนเขาคือเครื่องดูดฝุ่นไร้สายจาก Kadonio เปิดกล่องน้องออกมานะคะ ก็จะมีเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นคู่มือเอ่ยคู่มือใจแล้วก็มีหัวมาให้หลายแบบค่ะ ปุ่มกดของน้องไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ให้มาปุ่มเดียวโดดๆเลย เรื่องความดังของเสียงนั้นก็คือเสียงของเครื่องดูดฝุ่นนั่นแหละค่ะ เอาจริง ๆที่วิวชอบเครื่องนี้นะบอกเลยว่าประทับใจรูปแบบของการใช้งานมากๆ เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่แถมไส้กรองมาให้2อันซึ่งซื้อมากี่เครื่องกี่เครื่องก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วน้ำหนักเบาคือเบาแบบเบาอ่ะทุกคน คือเอาจริงๆไม่รู้ว่าพลังแรงมันจะแรงสักแค่ไหน คือใช้ในบ้านดูดฝุ่นดูดผงอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเลิศนี่คือเส้นผม อารมณ์แบบดูดผงเอยอะไรเอยก็คือไม่หนักไม่ต้องมาตามยุ่นวายกับสายไฟแค่นี้ก็คือเลิศแล้วค่ะสำหรับวิว และนี่ก็จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบสีดำทดลองไปดูดในรถให้ทุกคนดู ก็จะเลือกใช้เป็นหัวปากแบนแบบนี้นะคะ เศษขนมนี่คือไม่ได้เซตฉากแต่อย่างใดนะทุกคนฝีมือลูกสาวข้าพเจ้าเองค่ะ นี่คือเศษซากของมันฝรั่งแผ่นนะคะ และนี่น้องยังไม่ได้ชาร์จแบตนะคะ พลังแรงดูดถือว่าใช้ได้เลย และนี่ค่ะทุกคนนี่คือผลงานของน้อง น้องเลิศนะว่าน้องไม่ได้เลย แล้วก็บอกเลยว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่วิวใช้บ่อยที่สุดแน่นอน ความใช้ง่ายความไม่รุงรังบอกเลยว่าทิ้งไม้กวาดไปได้เลยค่ะ ใครจะตามแปะพิกัดไว้ให้แล้วกดที่ตะกร้าเหลืองตรงแคปชั่น